นนทิศคนตาย ชายผู้ไม่กลัวอาถรรพ์ความคิดเปลี่ยนหลังได้ล้างป่าช้า นนทิศคนตาย ชายผู้ไม่กลัวอาถรรพ์ความคิดเปลี่ยนหลังได้ล้างป่าช้า ทำเอาชาวเน็ตต่างยกให้เป็นอีกหนึ่งตำนานไปแล้วสำหรับเจ้าของเฟซบุ๊กนนคองชัฟหรือ นนทิศคนตายที่ในวันเกิดปีนี้ 30 นี้เขาได้จัดงานวันเกิดที่แปลกแหวกแนว และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครกล้าทำตามอีกด้วย เพราะนนทิศคนตายได้จัดในรูปแบบของงานศพ ที่สมจริงที่สุดเหลือเพียงอย่างเดียวคือการเผาคนไปจริงๆ โดยก่อนหน้านี้นนทิศคนตายได้เปิดใจให้ทีมข่าวไทยนิวส์ฟังว่า ไอเดียสำหรับปาร์ตี้วันเกิดครั้งนี้มาจากการที่ตนต้องการสะท้อนให้หลายๆ คนต่างใช้ชีวิตอย่างมีสติตลอดเวลาไม่ประมาทอยู่เสมอและอีกอย่างก็คือ ตนเองเป็นคนชื่นชอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง dark dark อยู่แล้ว อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง เปิดใจ นนทิศคนตาย จัดงานปาร์ตี้งานวันเกิดในทีมงานศพแบบสมจริง เหลืออย่างเดียวคือยังไม่เผาคนไปจริงๆ แต่การจัดงานแบบนี้ก็แอบมีชาวเน็ตอีกฝ่ายวางกลว่า นี่จะเป็นลางไม่ดีหรือไม่ เพราะเกี่ยวข้อความตายในงานมงคล นนทิศคนตายได้อธิบายให้ทีมข่าวฟังอีกว่า ตนไม่ได้เชื่อเรื่องราวลี้ลับเท่าใดนัก แต่ตนจะเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้ อีกอย่างคือ ตนได้จัดวันเกิดในลักษณะนี้มาตั้งแต่อายุ 25 ปีแค่ตอนนั้นไม่ได้สมจริงแบบนี้ แต่ก็ยังไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิต หลังจากที่จัดงานศพในงานวันเกิดแล้วชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายเลยครับ กลับกันมันดีขึ้นด้วยซ้ำ จริงๆส่วนตัวนนทิศไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อยู่แล้ว จะเชื่อสิ่งที่พิสูจน์ได้มากกว่า แต่ว่ามันจะเป็นลางไม่ดีก็คิดว่ามันก็น่าจะเกิดกับเราแค่คนเดียว แต่อย่างน้อยเราก็ทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความตายและเห็นคุณค่าของชีวิต นอกจากนี้ นนทิศคนตาย ยังได้อธิบายแบบติดตลกอีกว่าส่วนในครอบครัวไม่ได้ว่าอะไร เพราะเห็นเป็นเรื่องปกติแล้วเนื่องจากจัดงานวันเกิดแบบนี้มาตั้งแต่อายุ 25 ปี อีกทั้งพรีเวดดิ้งของตนก็ยังมีที่ทำได้แบบนี้มาแล้ว แต่ตอนนี้ตนยังโสดอยู่ เพราะเคยลองทักไปจีบผู้หญิงแล้ว แต่พอบอกว่าอยากให้คุณเป็นศพแรกของผมจากนั้นเขาก็ไม่คุยอีกเลย อีกทั้งนนทิศคนตาย ยังทิ้งท้ายอีกว่าความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวซึ่งหลายคนมักจะมองว่า ความตายหรืองานศพเป็นสิ่งอัปมงคล แต่ตนมองว่าถ้างานศพเป็นสิ่งอัปมงคลแล้วเราจะจัดงานศพให้กับคนที่เรารักในวันที่เขาจากไปทำไม และความตายเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นกับทุกคน ตนจึงมองว่างานศพมันเป็นงานแห่งความรักซะมากกว่า